ร้อมที่จะพบกับน้องไรอัลหรือยังคะพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวอุ้มขอกิมมิกนิดเดียว เป็นโค้ดลับของเรา ถ้าพร้อมนะคะ ตะโกนคำว่า Terminal ดัง ๆ พร้อมกันนะคะ ถ้าอุ้มถามว่าพร้อมที่จะพบกับน้องไรอัลหรือยังตะโกนดัง ๆ ว่า Terminal ดัง ๆ เลยนะ โอเค พร้อมที่จะพบกับน้องไรอัลหรือยังคะ เบาไป เบาไป เบาไปนิดนึง เก็บเสียงไว้กรี๊ดน้องเหรอ เก็บเสียงไว้กรี๊ดน้องใช่ไหม พร้อมที่จะพบกับน้องไรอัลหรือยังคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับไรอัลค่ะ
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพี่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้ รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเกรงใจน้ำใจท่าลูกค้าแน่น เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน ผิวผ่องยองใยให้สดใสนะแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้ รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่ ได้เลย ขอบคุณครับ รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจ เฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเป็นทางการครั้งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ามากันแต่เช้าเลยเหรอ รีบจังเหรอแม่จ๋า ตื่นแข่งกับพระเหรอ กลัวไม่ทันลูก ลูกยังนอนอยู่เลยแม่ ไม่ได้นั่งหน้ากูไม่นั่งหน้า ไม่นั่งหน้าก็นั่งในใจอยู่แล้ว ชอบใจ ชอบใจกันอย่าง ไปที่อื่นไม่ได้ปากหวานใช่ไหม ต้องอยู่เป็นหน่อย